สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เด็กๆก็มาพบกับครูเอนะคะในวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะ วิชาภาษาไทยของเราเนี่ยเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับตัวพยัญชนะตัวสระนะคะลูก พยัญชนะของเราก็จะออกเสียงนะคะลูกเด็กๆอ่ะออกเสียงพยัญชนะของเราเนี่ยครบทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวยังคะลูกอ่าแล้วก็สระสระของเราก็จะมีสองเสียงนะคะคือมีสระที่มีเสียงสั้นและสระที่มีเสียงยาวนะคะเอาละค่ะวันนี้ครูเอกก็จะพาเด็กๆอ่ะมาเขียนประสมคำระหว่างตัวพยัญชนะและสระของเราเหมือนครั้งที่แล้วนะคะลูกอ่าเมื่อพร้อมแล้วเด็กๆอ่ะมาอ่านแล้วก็มาเขียนพร้อมๆกับครูเอกเลยค่ะ เอาละค่ะลูกอ่าอันดับแรกเลยเราก็จะรู้รู้จักกับตัวพยัญชนะของเรานะคะลูกพยัญชนะของเราวันนี้ครูเอกยกตัวอย่างให้เด็กสามตัวด้วยกันก็คือตัว แรกเลยเรียกว่านอหนูซึ่งนอหนูออกเสียงว่านอนะคะลูกต่อไปบอใบไม้ออกเสียงว่าบอนะคะลูกต่อไป ปอปลาออกเสียงว่าปอนะคะเอาละนี่เรียกว่าตัวพยัญชนะต่อไปเป็นสระลูกสระของเรานะคะลูกสระวันนี้เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับสระเสียงยาวที่เราเรียนไปแล้วทีนี้เราก็จะเอาสระนะคะลูกแล้วก็พยัญชนะมาผสมกันนะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นสระเสียงยาวนั่นเองนะคะลูกอ่ะตัวแรกเลยสระเขาจะให้เด็กๆไว้ด้านบนนะคะลูกด้านบนตัวแรกสระตัวแรกอ่านว่าสระเออนะลูกสระเออเด็กๆสังเกตไหมว่า สระเขาจะมีขีดสระเออพวกสระเออเนี่ยคุณเอกจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับสระที่ประสมกันหลายๆตัวซึ่งเราจะเติมตัวพยัญชนะตรงกลางนั่นเองค่ะอ่าเด็กๆมาดูนะคะลูกเอาใหม่เลยตัวแรกเลยสระเออสระเออผสมด้วยสระเอแล้วก็ออ่างหรือเรียกว่าสระอนั่นเองนะคะลูกตัวต่อไปตัวที่สองอ่านว่าสระเอียสระเอียก็จะมีสระเอสระอีแล้วก็ยอยักษ์ที่ประสมกันอยู่นะคะลูกต่อไปตัวที่สามเรียกว่าสระเอือสระเอือก็จะมีสระเอแล้วก็สระอือนะคะลูกผสมกันอยู่นะคะลูกต่อไปอ่านนี้ตัวนี้อ่านว่าสระอัวสระอัวนะคะลูกมีขีดอยู่ข้างหน้าก็จะมีไม้หันอากาศซึ่งไม้หันอากาศมาจากสระอะนั่นเองแล้วก็ต่อด้วยวอแหวนนะคะลูกเอาละเมื่อเราได้รู้จักตัวพยัญชนะแล้วแล้วก็ตัวสระแล้ววันนี้เราก็จะมาเขียนประสมคำกันนะคะลูก เรามาดูพร้อมๆกันเลยลูกการเขียนประสมคำก็คือการนำตัวพยัญชนะที่ให้มานะคะลูกมาเขียนประสมกับสระนะคะลูกพยัญชนะให้มาในแนวนี้นะลูกนั่นเรียกว่าจากบนลงล่างส่วนสระจากซ้ายไปขวานั่นเองทีนี้เวลาเขียนครั้งที่แล้วเราก็เรียนกันไปแล้วนะคะลูกเขียนเหมือนครั้งที่แล้วเลยเราเอาตัวพยัญชนะที่มีอยู่นะคะลูกที่เขากำหนดไว้เนี่ยเอามาเขียนก่อนได้เลยตัวแรกคือนอหนูเราจะอยู่บรรทัดแรกเป็นนอหนูทั้งหมดเลยทั้งหมดมีด้วยกันสี่ช่องนะคะลูกอ้าวเราใส่นอหนูไว้ตรงกลางเลยนะลูกใส่นอหนูไว้ตรงกลางเลยเห็นไหมลูกนี่คือนอหนูเพราะฉะนั้นเราต้องใส่นอหนูให้ครบทุกช่องเลยเดี๋ยวเราก็จะเอาสระเนี่ยมาประสมกันนะลูกอ้าวเด็กๆอ่ะการลืมเด็กๆก็ใส่นอหนูให้ครบทุกช่องเลยใส่ตรงกลางเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาสระที่ผสมกันเนี่ยหลายตัวเนี่ยเอามาเติมนะลูกอ้าวเอ๋ใส่นอหนูให้ครบเลย ครบทุกตัวเลยทุกช่องเลยต่อไปเราก็จะดูสระข้างบนสระข้างบนเป็นสระเออสระเออคือมีสระเออยู่ด้านหน้าพยัญชนะเราต้องเอาสระเอมาใส่ด้านหน้าพยัญชนะแล้วมีออ่างอยู่ด้านหลังพยัญชนะเราก็เติมเลยลูกแล้วเราจะอ่านว่านอ เอเนอนะคะลูกต่อไป เป็นสระเอียสระเอียมีสระอะไรบ้างมีสระเอ นะลูกเราใส่สระเออยู่ด้านหน้าพยัญชนะแล้วก็สระอีอยู่ด้านบนพยัญชนะข้างหลังก็จะเป็นยอยักษ์นั่นเองอ่าเสร็จแล้วเราจะอ่านว่านอเอียเนียนะลูกต่อไป เราเติมนอหนูไว้แล้วข้างบนเป็นสระเอือสระเอือเรามีสระเออยู่ด้านหน้า ลูกต่อไปสระอืออยู่ข้างบนตามด้วยอ อ่างของเรานั่นเองเราเสร็จแล้วเราอ่านว่านอเอือเนื้ออ้าวต่อไปนะคะลูกมีนอหนูแล้วต้องประสมกับสระอัวสระอัวมีไม้หันอากาศอยู่ด้านบนเราใส่ให้ตรงตัวพยัญชนะนะเด็กๆอ่าต่อไปแล้วต่อด้วยวอแหวนวอแหวนเราใส่เลยเห็นไหมลูกเราเสร็จแล้วเราจะอ่านว่านออัวนัวเอาละค่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งแถวต่อไปเป็นแถวที่สองแถวที่สองให้ตัวบอใบไม้บอใบไม้ออกเสียงว่าบออ้าวเด็กใส่เลยบอใบไม้อยู่ตรงกลางเลยนะคะลูก ต่อไปเราก็ใส่บอใบไม้ครบทุกตัวเลยทุกช่องเลยเผื่อเราลืมนะคะลูกเป็นการเอ่อนะคะลูกใส่ไว้เลยตัวเองก็ใส่ให้ครบทุกช่องเหมือนเดิมเลยแล้วทีนี้เราก็มาดูว่าต้องผสมกับสระอะไรเหมือนเดิมเลยสระเออสระเออเราก็ใส่ สระเอแล้วก็ใส่ออ่างเสร็จแล้วเราจะอ่านว่าปอเออเบอร์อ้าวต่อไปเหมือนเดิมเลยสระเอีย อยู่สระเอแล้วก็เติมด้วย สระอีอยู่ด้านบนต่อด้วยยอยักษ์เราก็จะอ่านว่าบอเอียเบียอ้าวต่อไป นะคะลูกบอใบไม้ประสมกับสระเอือสระเอือก็จะมีสระเออยู่ด้านหน้าสระอืออยู่ด้านบนตามด้วยออ่างอยู่ด้านหลังนั่นเองเราก็จะอ่านว่าบอเอือเบื่อนะลูกต่อไปสระอัว ประสมกับบอใบไม้เราก็ใส่ ไม้หันอากาศบนบอใบไม้ตามด้วยวอแหวนวอกลมๆเลยเอาโค้งลงมาเราจะอ่านว่าบออัวบัวเสร็จไปแล้วสองบรรทัดต่อไป บรรทัดที่สามเป็นปอปาออกเสียงว่าปอเด็กใส่เลยใส่ปอปาไว้ตรงกลางได้เลยใส่ให้ครบเลยลูกใส่ปอปาไว้ตรงกลางให้ครบทุกช่องเลยเอาละ ใส่ปอปา อ้าวทุกช่องครบปอปาแล้วเราก็มาผสมสระของเราเหมือนเดิมก็คือใส่สระเอด้านหน้าใส่ออ่างด้านหลังนะลูกเราก็จะอ่านว่าบอ โทษปอปอเออเปอนะลูกต่อไปเป็นสระเอียเหมือนเดิมเลยเราก็ใส่สระเอใส่สระอีแล้วก็ใส่ยอยักษ์เหมือนเดิมเราจะอ่านว่าปอ เอียเปียอ่าต่อไป สระเอือสระเอือใส่สระเอด้านหน้าใส่สระอือด้านบนตามด้วยออ่างเหมือนเดิมเราจะอ่านว่าปอเอือเปือนะลูกต่อไป เป็นปอปากับ สระอัวเราก็ใส่เลยไม้หันอากาศอยู่ด้านบนวอแหวนอยู่ด้านข้างหลังด้านหลังนั่นเองเสร็จแล้วเราอ่านว่า ปอ อัวปัวนะคะลูกเอาและเสร็จแล้วเรามาอ่านกันอีกรอบหนึ่งเลยเด็กๆมาอ่านกันอีกรอบเลยนะคะลูกอ่ะทีเนี้ยเพราะว่าสระผสมเนี่ยเด็กสังเกตไหมว่ามีขีดอยู่ตรงกลาง ไว้เพื่อให้เด็กๆเติมตัวพยัญชนะเข้าไปนั่นเองอ่ะเราเด็กๆมาอ่านพร้อมกับครูเอกหนึ่งรอบลูกนอเออเนอ นอเอียเนีย นอเอือเนื้อ นออัวนัวเอาและต่อไปบอเอือเบือ บอเอียเบีย บอเอือเบือ บออัวบัวต่อไปเป็นปอปาออกเสียงว่าปอปอเออเปอ ปอเอียเปีย ปอเอือเปือ ปออัวปัวอ้าวเสร็จแล้วหนึ่งใบงานของครูเอต่อไปเป็นใบงานที่สองคือการอ่าน ประสมคำและก็คัดตามตัวอย่างลูกอ้าวเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะลูกชอสระอันนี้เรียกว่าสระแอนะคะลูกออกเสียงว่าแออ่ะชอแอแช ยอแอแยวอแอแว ปอแอแป ชอแอแฉ อ้าวนี่ทอแอแถ มอแอแม ดอแอแดลอแอแล กอแอแกเอาและนี่คือใบงานชิ้นที่สองของเรานะคะอ้าวนี่ครูเอกก็จะฝากใบงานของครูเอไว้ให้เด็กๆนะคะลูกก็คือการเขียนประสมคำของเราเหมือนเดิมเลยนะครูเอฝากไว้สองหน้าเลยนะคะลูกวันนี้เราเขียนผสมคำเหมือนที่ครูเอยกตัวอย่างไว้เลยลูก อ่านะคะลูกเราอ่านนี่เลยลูกเสร็จแล้วก็เด็กๆก็เขียนชื่อแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะอ่าครูเอกก็จบวิชาภาษาไทยเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ